ทำเอาเหล่าอากาเซ่แล้วก็แฟนคลับเนี่ยฟินสุดๆไปเลยนะคะ เมื่อแบมแบม กันต์พิมุกต์ไอดอลเกาหลีสายเลือดไทย ได้เดินทางกลับมาที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็ได้ออกอีเวนต์โชว์ตัวครั้งแรกด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีเหล่าแฟนคลับเนี่ยไปต้อนรับกันแบบอบอุ่นมากทีเดียวค่ะ ทำเอาลานลิฟต์แก้วห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยแทบแตกเลยทีเดียวนะคะ เมื่อหนุ่มหล่ออย่างแบมแบม กันต์พิมุกต์บินกลับมาเมืองไทย พร้อมออกงานโชว์ตัวเป็นครั้งแรกในเมืองไทยด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็บอกเลยนะคะว่าเหล่าอากาเซ่เนี่ยต่างพากันมารอกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว และเมื่อหนุ่มแบมแบมปรากฏตัวเท่านั้นแหละค่ะ แฟนๆก็ต่างกรี๊ดกันสนั่นเลย สมกับการที่รอคอยมานานนะคะการกลับมาของแบมแบมในครั้งนี้เรียกว่าเตรียมจัดปาร์ตี้คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่เลยนะคะ ที่ใช้ชื่อว่า Hype Type Metaverse Concert ค่ะ กับคอนเสิร์ต Metaverse ครั้งแรกของไทย ที่จะพาไปสัมผัสกับประสบการณ์ความมันเหนือจินตนาการเลยนะคะ ในรูปแบบของออนไลน์ Metaverse Party Concert ที่จะเนรมิตงานด้าน production ด้วยเทคนิคที่ทันสมัย พร้อมทัพศิลปินแล้วก็ดีเจชื่อดังระดับโลกมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ